วันนี้เป็นวันที่ 24 มิถุนายน 2564 เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องแบงค์ ลูกของคุณพ่อแขก แล้วก็ลูกของคุณแม่หนุ่ยนะคะ วันนี้ ตอนเช้าก็ทำบุญใส่บาตรตั้งแต่เช้าพอสายๆมาก็ทำอาหารมาแจกให้บุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อได้รับประทานกันนะคะ แล้วก็ได้รับเกียรติจากพี่แดงนะคะ หัวหน้าฝ่ายการ แล้วก็น้องฝน หัวหน้าตึกอายุรกรรม แล้วก็พี่ติ๋ม แล้วก็น้องๆที่ OPD มาร่วมต้อนรับ คุณหนุ่ย แล้วก็คุณแขกที่เอาอาหารมาส่งนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ผู้ให้ก็สุขใจ ผู้รับก็มีความสุขค่ะ อาหารวันนี้ก็มีข้าวผัดกะเพราไก่วุ้นกะทิฮอทดอกอาหารทั้ง3ชนิดนี้ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ดีให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
Happy birthday ด้วยนะ
Happy birthday
อันนี้ของ OPD นะคะ กับ OPD สันค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะประสบผลสำเร็จในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างที่หวังไว้นะคะ
Happy birthday
Happy birthday to you ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ของ OPD ตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
OPD ตากับ OPD อายุรกรรมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับอาหารเที่ยงวันนี้นะครับวันเกิดปีนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยห่างไกลจากโควิด -19 2021 เลยนะครับ สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอให้เจ้าของวันเกิดสุขภาพแข็งแรงนะคะ ห่างไกลจากโควิดเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
Happy birthday นะครับน้องแบงค์ขอให้มีความสุขนะ ขอให้ชีวิตได้พบได้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้ครอบครัวมีความสุขตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ